ตำนานญี่ปุ่น เด็กสาวในชุดนักเรียนที่เดินข้ามถนนผิดเวลาในย่านชานเมืองของโตเกียว มีถนนเส้นหนึ่งที่เรียบเงียบ ในยามค่ำคืนเป็นถนนหน้าสถานีรถไฟร้างที่ถูกปิดไปตั้งแต่สมัยโชวะเพราะเหตุ อุบัติเหตุประหลาดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องเล่าว่า หากคุณเดินผ่านถนนสายนั้น ในเวลาหลังเที่ยงคืน โดยเฉพาะเวลาศูนย์นาฬิกาสามสิบสามนาทีคุณอาจเห็นเด็กสาวคนหนึ่งในชุดนักเรียนญี่ปุ่น ยุคเก่าสีซีด เหมือนผ่านการซักมาหลายปีเธอยืนอยู่ที่ขอบทางด้านหนึ่งรอ ให้สัญญาณไฟคนข้ามเปลี่ยนแต่มันไม่มีสัญญาณไฟที่นั่นอีกแล้ว ป้ายสัญญาณถูกรื้อถอนไปหนอ หานอนนับสิบปีผู้คนที่เคยเห็นเธอบอกว่าเด็กสาวจะยืนรอเงียบๆจ้องข้ามถนนไปยังอีกฝั่ง และเมื่อเวลาถึงศูนย์นาฬิกาสามสิบสี่นาทีแป๊ะเธอจะก้าวเท้าข้ามถนนอย่างเชื่องช้าแม้ ไม่มีรถวิ่งผ่านมาแต่ทุกครั้งที่เธอเดินถึงกลางถนนเธอจะหันหน้ามาจ้องคนที่มองเธออยู่ เธอไม่ส่งเสียงไม่ขอความช่วยเหลือแค่จ้อง แล้วรอยยิ้มค่อยๆแผ่กว้างออกมาทีละน้อยจนปากแทบฉีกถึงหูมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคยเจอเธอเขาเล่าในบล็อกก่อน จะหายตัวไปว่า ผมเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้นมองเธอข้ามถนนแล้วรู้สึกใจวิววิวแต่พอเธอหัน มาจ้องผมเห็นรถไฟ ไม่สิ่งเงาของรถไฟพุ่งชนเธอกลางถนนเธอล้มลงตัวบิดเบี้ยวแต่ลุกขึ้นยืนใหม่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว เธอก็เดินมาหาผมตำนานเล่าว่า หาเด็กสาวคนนั้นถูกรถไฟชนเสียชีวิตขณะวิ่งข้ามถนน เพราะกลัวไปโรงเรียนสาย ในวันสอบสำคัญที่สุดของชีวิตเธอไม่เคยข้ามทัน และยังคงพยายามข้ามอีกครั้ง และอีกครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงเวลาเดิมแต่หากคุณเผลอมองตาเธอตอนที่เธอหันมาเธอจะจำหน้าคุณ ได้และในคืนถัดมา เธอจะรอให้คุณเป็นคนข้ามถนนกับเธอคุณอาจได้ยินเสียงสัญญาณเตือนของรถไฟที่ไม่มีอยู่จริง และได้เห็นรอยทางรถไฟโผล่ขึ้นจากพื้นถนนเพียงชั่วคราวก่อนที่บางสิ่ง จะพาคุณไปที่ที่เธออยู่ห้ามข้ามถนนนั้น เวลาศูนย์นาฬิกาสามสิบสามนาทีห้ามสบตาเด็กสาวคนนั้นเด็ดขาด เพราะเมื่อคุณเห็น เธอเธอก็จะเห็นคุณเช่นกัน กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น